เอาละครับกับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ หายห่างหายไปนานเลยนะครับผมตั้งสองเดือน วันนี้จะสอนรับของฟรีใน Roblox Creator หรือ โอเครอแป๊บ ก็มาถึงที่รหัส ไอ ดี ไก่แล้วนะครับผม อ่าเรากดเว้นขยายแล้วเราก็พิมพ์เลยครับว่า Roblox นะครับ พิมพ์แค่ Roblox นะ พิมพ์ไปแค่ Roblox เท่านั้นนะครับผม นี่ครับ นี่คุณจะเห็น Roblox Creator Challenge อ่าพี่ขออภัยนะครับผม อืมโดนนะครับผม ให้กดไปที่แบบนี้เลยนะครับผม ในแบบนี้แบบนี้ครับ อ่า ถ้าคุณเจอแบบนี้แล้วคุณก็กด เพลย์เริ่มเล่นเลยนะครับผม อันนี้แบบโคตรง่ายเลยนะครับผมก็แค่กดคำว่าท้าทายครับ คำถามนี้คุณก็กดไปมั่วๆเลยนะครับผม ให้มันขึ้นว่าถูกแล้วครับ ก็กดไปมั่วๆเลยนะครับผม ผิดไม่เป็นผิดไม่เป็นไรครับ มันก็จะแรกๆมันก็จะมี คำถามแบบสั้นๆแล้วมันก็จะทายง่ายหน่อยนะ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับผม อ่ะเราก็ตอบไปครบเลยครับ โอเค ดีแบบ ก็ได้อ่านก็ได้นะครับแบบ ให้มันแบบดีหน่อยอันนี้ก็ตอบแบบไม่สดเลย นี่ ให้มันถูกนะครับ โอเคครับ อ่ะ ไปอันต่อไปอันที่สามครับ จริงครับ นี่ก็จบ โอเคจบครับ อ่าต่อไปก็อันที่สี่นะครับผมก็คือเอาไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วของจะเข้าครับ จริง โอเคตอบได้ประมาณสามข้อนะครับผม ประมาณสามตอบได้ประมาณสามข้อครับ แล้วผมนับโชว์เลย ว่ามันสามข้อจริงไหม หนึ่งครับผม ได้หนึ่งแล้วนะ เฮ้ย สองครับ สามครับนี่ได้ ตอบครบสามแล้วเราก็จะเราก็จะได้ของครับผมอันสุดท้ายเราก็ตอบไปเลยครับ เอาเสร็จแล้วครับผม อ่าเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ ออกไปดูผม ไปดูเลย ดีครับผมก็จะเข้าที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาแบบนี้ก็จะมีสามชิ้นนะครับผม ก็จะมีเวเบ หมวกครับหมวกจูราสสิกพาร์คเนาะ ผมมันบังครับและนี่ก็จะเป็นหูฟัง จูราสสิกพาร์คครับ ดีครับจูราสสิกพาร์ค แต่ผมก็บังอีกแล้วอ่ะ จะเปลี่ยนผมไปเนี่ย แล้วก็นี่ครับ นี่คือกระเป๋าของจูราสสิกพาร์คโอ้โห อย่าแมวเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วแล้วกด subscribe นะครับผม แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again ครับ จู้